ไอ้ไม้
ฮะเข้ามาดิ
เฮ้ย ไปไหนมาวะมึง ฮะหายไปเลยนะ
ก็เพิ่งไปส่งลิสามาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห สวีจีจ๋าเปล่าวะ
น้องนั้นนะวะ ก็ เขาน่ารักจริงๆนี่วะ เฮ้ยมืดมึงว่ามันผิดไหมว่าถ้าเกิดว่ากูจะมีแบบว่า
เอ้ ย มีอะไรมึง
มีความรักอะ
ก็ คงไม่ผิดมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนอนเนี่ยให้กูระบายลมกับมึงก่อน
เฮ้ย ทะลึ่งแล้วไงมึงอะไรระบายอะไรกัน
ไม่ใช่มึงเข้าใจผิดกูอยากจะอธิบายความรู้สึกของกูให้มึงฟัง ว่าคนที่มีความรักเนี่ยนะ มันคนที่มีความสุขนะเว้ย มันเหมือนกับว่าหัวใจเนี่ยนะเนี่ยมึงลองจับดูสิ มันพองบาน
เฮ
พอง้บาน
ยมึงอย่าเล่นอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
อะไร
นี่ ไอ้เจสันมันยิ่งหาว่ากูมีอะไรกับมึงอยู่มึงก็หึงมึงตายพอดี
ไอ้บ้า เพื่อนกำลังมีความรักมึงเห็นใจเพื่อนหน่อยสิวะ
เออเห็นใจแต่ตีนกูก็พองบานเหมือนกันมึงเห็นไหม นะ
มึงว่าใครมาวะ ดึกดื่นงี้มันยังมาเก็บค่าเช่าบ้านอยู่อีกเหรอวะ
เออว่ะเพราะ ไม่รู้กูผัดมาไปหลายทีแล้วมึงดูดิ
เดี๋ยวเรามา นี่ดึกดึกดื่นๆนี้คุณมาทำอะไรเนี่ย
ก็มาหานายไง
มาหาผม มีธุระอะไร
โอ้ย ผู้หญิงยิงเรือมาหาถึงห้องไม่เชิญเข้าข้างในเหรอยืงนอนหนาจะตายวะ เพียงระวัง เฮ้ยขอโทษนะ วันนี้มันแก่ดีกรีไปนิดหนึ่ง
มีอะไรก็ว่ามาสิครับ วิชุดานี่ว่า
มีไวน์ขาวเหลืออีกตั้งครึ่งขวด <laughs> มาแล้ว มาโซโล่กันให้หมดเลยแล้วมา
นี่ ผมว่านะคุณรีบพูดธุระของคุณแล้วก็รีบกลับบ้านไปดีกว่า
โอ๊ยทำไมเสือกสายไล่ส่งกันนักอะฮะ ฮะ ขอนานหน่อยนะ ขอยืมที่นานหน่อยนะ เอ้ยเดี๋ยวฉันแบ่งให้นายนอนด้วย เร็ว นอนดิ เนี่ยเห็นไหม เวลาฉันนอนเนี่ยนะ ฉันไม่ชอบใส่อะไรเลย มันอึดอัด อะไรวะ ก็บอกแล้วไง ว่าไม่ชอบใส่มันอึดอัด โอ๊ย พูดไม่รู้เรื่องเหรอ บอกไม่ใส่ก็ไม่ใส่ดิ
ไปห้องมึงแล้วห้องมึงแล้ว ล็อกประตูด้วย
โอ๊ย
ถ้าทลิสาเป็นอะไรไปจะว่ายังไง เป็นผู้หญิงเดินกลับบ้านคนเดียวสองยามตีหนึ่งหน้าบ้านก็เปลี่ยว คนขี้เมาก็เยอะแยะ พ่อคณิตเนี่ยทำอย่างนี้แย่มากนะไม่รับผิดชอบเลย อยู่ไหม เรียกมาพูดสายหน่อยสิ
ไม่สบายมากค่ะ นอนพักอยู่ข้างบน
ไม่เป็นไร วันหลังจะโทรมาใหม่ ยังชำระความไม่หมดเลย เท่านี้นะ
จะทำไงอะทีเนี้ยเขาหมดความไว้วางใจเราแล้วนะ
ผมไม่รู้จริงๆนะครับคุณแม่ ผมดื่มเข้าไปแค่3 แก้ว ผมก็หมดความรู้สึกไปแล้ว ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้ามืด แขกในงานก็กลับไปกันหมด
ก็ทำไมไม่ตามไปขอโทษหนูริสาที่บ้าน
ไปไม่ได้ครับแม่ ก็ บนเสื้อผมอะ ไม่ทราบว่าใครมาเจียนไว้เลอะเต็มไปหมดเลย นึกถึงกลิ่นยังอยากอ้วกอยู่เลย
จะของใครอ่ะ ก็ของเราเองนะสิ เมาไม้จะไม่รู้สึกรู้สมอย่างนั้นอ่ะ
โอ้คุณแม่ครับ คุณแม่ก็รู้นี่ครับว่าผมเนี่ยคอแข็งขนาดไหน ผมดื่มเป็นขวดๆเองไม่เป็นไรเลย ผมว่านะครับ งานนี้ผมต้องโดนแกล้งแน่ๆ
จะยังไงก็ตามแต่ เราคิดจะขอโทษคุณย่าริสายังไง จะแก้ตัวยังไง ยังไงก็ต้องไปขอโทษน้องริสา สำหรับคุณย่า แม่จัดการเอง
ขอบคุณมากนะคะน้าออนลิสาไปก่อนนะคะ
เออลิสาเดี๋ยวจ้ะ เมื่อคืนใครขับรถมาส่งหนูจ๊ะ
อ๋อเพื่อนในงานนะคะ
แล้วเรื่องของคุณคณิตเนี่ย มันจริงเท็จแค่ไหนอะ
มันเป็นความจริงทุกอย่างค่ะน้าออน
จ้ะถ้าอย่างนั้นหนูไปเถอะจ้ะ
ไปนะคะ
จ้ะบ๊ายบาย
บายค่ะ
แ
เฮ้ยนี่เป็นไง
แล้วนี่มายืนทำไมตรงนี้เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
โอ้ยเรียบร้อยต่อไปนี้นะคุณย่าของฉันนี่คงไม่ยอมให้ฉันออกเดทกับนายคณิตอีกต่อไปแล้ว
เอ้ยเจ๋งมากเลยนี่เห็นมายิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวเลยนี่เดี๋ยวเช้านี้เนี่ยนะเพื่อฉลองความสำเร็จเราโดดเรียนกัน
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้เอ้ยนี่ก็ไปเยี่ยมบ้านในมืดกับนายไม้กันไงไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนี่แล้วจะไปบ้านในมืดกับในไม้ตอนเช้าตรู่อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหเอ้ยนี่แม่คุณเห็นไหมใครก็กินโจ๊กกันตอนเย็นมั่งฉันทำโจ๊กมาฝากพ่อสองหนุ่มนั่นไปแล้วไปเยี่ยมกันแล้วอากาศมันยิ่งเย็นๆเดี๋ยวโจ๊กเย็นหมดแล้ว
อืมอืมอืม อืมเมษานี้เหรอ โอเคครับใจมาก เช็ค flight แล้วนะ เมษาบินมาที่นี่จริงๆมาถึงเมื่อ3 เมษาเนี่ย
แล้ว รู้ไหมพักที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ ก็ เราก็เช็คไปตามโรงแรมใหญ่ๆทุกแห่งแล้วนะ แต่ก็ยังไม่พบชื่อเลย
อาจใช้ชื่ออื่นก็ได้ ฉันไม่สบายใจเลย เขาไม่ได้บอกฉันเลยว่าเขาจะมา ไม่รู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น